ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบพอกับเอมี่ เอมี่จิเหมือนเดิมนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราเองก็ไปอ่าไปคุยเรื่องแอร์นะคะทำเรื่องแอร์เพราะว่าวันนี้น้องเอ็มก็จะติดแอร์นะคะทุกคนค่ะห้องน้องเอ็มก็เสร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกคนค่ะเหลือแค่ตกแต่งอ่าภายในวอลเปเปอร์เฟอร์นิเจอร์นะคะทุกคนค่ะก็เหลือแค่ประมาณนี้เนาะส่วนวันนี้นะคะก็จะติดแอร์แล้วก็จะพูดถึงงบประมาณคร่าวๆในการทำห้องด้วยนะคะว่างบประมาณเท่าไหร่อย่างไรนะคะเดี๋ยวทุกคนก็น้องเอ็มก็จะรีวิวห้องให้ดูด้วยนะคะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็น้องเอ็มติดแอร์ยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่นะคะทุกคนวันนี้ก็จะเผยหมดเปลือกเลยก่อนอื่นนะคะที่จะไปชมคลิปทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ใต้คลิปกดแชร์และก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็อย่าลืมนะคะอย่ากดข้ามโฆษณาเป็นอันขาดเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอ็มก็นะคะรอคุณแม่ขึ้นรถแล้วเราก็จะกลับบ้านไปกันเลยนะคะทุกคนเนาะ มาถึงแล้วค่ะทุกคนมาถึงบ้านของเราแล้วนะคะเป็นสาวชาวหน้าบ้านป้ากันสิละพี่น้องคะได้จอดรถถานะคะ ได้จอดรถถาทีมงานช่างแอร์ จอดรถท่าทีมงานช่างแอร์ในตำนานนะคะที่มันจะมาติดตั้งแอร์ให้เราในวันนี้เนาะทุกคน นะคะ จอดรถไว้นะ จอดรถถ่าอยู่หน้าบ้านเนื่องจากว่าคือย่านเพิ่นมาหรือเพิ่นบ่หูจักเนาะทุกคนค่ะเพราะว่าเส้นนี้นะคะก็เพิ่งเพิ่งมีคนนิยมใช้บอบอโดนเนาะแต่ว่าแต่ก่อนไหนมันเป็นหนทางแบบว่าแบบอุกาบาตนะคะเป็นหนทางแบบว่าแบบ oh my god แบบอืมแบบดาวอังคารอย่างสิเนาะทุกคนค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่า เป็นถนนลาดยางเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณและขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ประสานงานอบตยังขึ้นไหมอบตลูบส
จอจอ
ส สจ สจนะคะสจคนใหม่นะทุกคนค่ะที่เพิ่นว่า เพิ่นสมัยนี้เพิ่นเพิ่นอย่างกว่าเพิ่นดำเนินการเรื่อง เรื่องถนนหนทางแล้วก็มีไฟถนนให้หมู่บ้านนะคะซึ่งชุดนี้เพิ่นบริหารดีมากๆทำเพื่อประชาชนจริงๆนะคะชุดนี้เนาะทุกคนค่ะนะคะ ตอนนี้ก็คือเพิ่งมาจากเรื่องนะคะต่อจากคลิปเมื่อกี้ที่น้องเอมมาสิพาคุณแม่ไปซื้อของอยู่ตลาดนะคะวันนี้ดูคุณแม่ได้อะไร
ได้ผลไม้
มะม่วง
ได้ขนมได้ดอกไม้บูชาพระลูก
ดอกไม้นะคะเพราะว่า มือเป็นวันพระใหญ่บ่แม่
เอ้ยแม่นลูกเป็นบุญเขาสาก
พรุ่งนี้เป็นบุญข้าวสาก
อ้าว ขาดน้ำน้ำลูกขาดน้ำขาดน้ำด้วยค่ะ
บุญข้าวสากนะคะทุกคนค่ะนี่ ซื้อแอร์แถมน้ำทำด้วยค่ะนี่ร้านมีสิทธิ์มิ่งมงคลนะคะ ตอนนี้กสิจอดรถถาเพิ่นอยู่หน้าบ้านด้วยทุกคนค่ะ อึ๊บ จังสี่ล่ะเป็นสาวบ้านปลาบ้านดงพี่น้องค่ะผู้บ่าวสิมาเฮือนกับมาบ่ถือดอกเด้อน้องเอ็มว่า <laughs> นะคะอุ่นรถแอร์นะจะมาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะให้เพิ่งช่างแอร์นะคะว่าจะหล่อหรือเปล่าเนาะ รถแอร์ มาแล้วนะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวน้องเอ็มก็จะรออยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวกะให้เพื่อนเข้าไปก่อน เดี๋ยวน้องเอ็มกับสิขี่รถเข้าไปที่หลังนะคะ คุณนะ มีสมุนมาคอยต้อนรับพร้อม <laughs> เข้าไปเลยค่ะ คุณนะอุ้ย บริการถึงที่ถึงบ้านทันทีทันใดเลยนะคะทีมงานช่างของเราร้านมีสิทธิ์มิ่งมงคลนะคะทุกคนค่ะรวมครบวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องนกท่าของห้าวนะคะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอยู่อ่าฝั่งซ้ายมือนะคะทุกคนค่ะจะเห็นป้ายอยู่ดอกมีสิทธิ์มิ่งมงคลอันนี้เพิ่นบ่ได้โฆษณาแต่ว่าเฮากะอ่าโฆษณาให้ซื่อๆนะคะแล้วก็รีวิวให้เฉยๆนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะว่าช่างแอร์จะหล่อหรือเปล่าแล้วก็บริการจะดีหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะซึ่งเราเอ็มมีซื้อแอร์กับเพิ่นนะคะเพิ่นรับประกันร้านนี่คือหนึ่งปีเต็มนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็คือเพิ่นสีมาเบิงแอร์มาเบิงเอียงให้โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่าแอร์นี่ก็คือยังไม่บอกดีกว่าว่ารุ่นอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะทุกคนค่ะเนาะเออนะคะเดี๋ยวเก็บรถก่อนเนาะ ถ่ายทำนะคะแอร์อุ้ยทุกคนเห็นแล้วยี่ห้อแอร์นะคะ นี่ก็จะมาติดตั้งให้เราในวันนี้นะคะทุกคน นี่ นะคะ สำหรับแอร์นะคะที่น้องเอ็มติดในวันนี้ก็คือเป็นยี่ห้อของ กรีนะคะทุกคนค่ะ ยี่ห้อกรีเพราะว่าเข้ากับน้องเอ็มเลยเพราะว่าน้องเอ็มคันกรี <laughs> นะคะทุกคนก็คือยี่ห้อกรีเนาะทุกคนค่ะนี่ก็คือเป็นใบสัญญาจากทางร้านนะคะที่เพิ่นทำสัญญาให้เนาะทุกคนค่ะซื้อแอร์เพิ่นกะแถมได้ทุกคนค่ะแถมนะคะแถมน้ำหนึ่งแพ็คและก็เสื้อนะคะเสื้อเป็นยี่ห้อของแอร์เลยแอร์ยี่ห้อนี้ก็อาจจะบ่ค่อยคุ้นหูในสักหน่อยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะติดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะติดแบรนด์ที่เป็นแบบว่าแบรนด์ชั้นนำนะคะก็คือแต่ว่ากรีนี่ก็คือเป็นยี่ห้อที่ทำแค่แอร์โดยเฉพาะปกตินี่ทุกคนกับสีคุ้นหูแค่ว่า แอล จี Toshiba Mitsubishi หรือว่าอ่า Haier อย่างสิเนาะทุกคนที่ทุกคนแบบรู้จักเพราะว่าอันนั้นคือเขาจะเห็ดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะแล้วก็แอร์แต่ว่ากรีนี่ก็คือทำเฉพาะแอร์โดยตรงเลยนะคะน้องเอ็มก็เลยว่าเอออยากลองเบิ่งว่าถ้าเป็นยี่ห้อที่ทำเฉพาะแอร์โดยตรงนี่เพิ่นสิแบบว่า ดีขนาดใดนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือรับประกันคอมเพรสเซอร์ห้าปีแล้วก็รับประกันอะไหล่อีกสิบปีนะคะทุกคนเออ เนาะทุกคนก็ต้องมาเบิ่งว่ามันจะเป็นจังใดนะคะก็คือชีวิตมันต้องเสี่ยงค่ะทุกคนเราก็ต้องดูว่า มันจะเป็นไง นะคะ ทุกคนเมื่อกี้เห็นบอช่างแอร์เป็นยังไงผ่านบอทุกคน ปัวปังบุริเยนะคะ ตอนนี้น้องเอ็มอยู่หน้าบ้านอุ้ยไม่ใช่หน้าบ้านสิอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่านี่ตรงนี้น้องเอ็มจะทำเป็นสวน สวนแบบว่าสวนเศรษฐกิจพอเพียง สวนนะคะ ที่น้องเอ็มว่าจะใช้ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกผลไม้ในการกินแบบว่า เราก็จะแบบปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ โดยทดแทนการซื้อนะทุกคนจะประสบความอยู่บอกอะก็ต้องรอเบิงนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องเอ็มก็จะมีโครงการเลี้ยงปลาด้วยนะทุกคนน้องเอ็มอยากเลี้ยงปลาอยากเลี้ยงปลาแห้งนะคะ สรุปซื้อมาแล้วคุณแม่เป็นคนเลี้ยงเจ้าของไม่ได้เลี้ยงเอง <laughs> คือตั้งหมานะคะน้องเอ็มซื้อหมามาตัวสีขาวๆอ่ะคือน้องเอ็มตอนแรกอุ้ยดีใจแห้งซื้อหมามาจะเลี้ยงหมาเอาไปอาม่าคุณแม่ก็ได้เลี้ยงคือเก่านะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราติดตามชมนะคะ เดี๋ยวน้องเอ็มจะให้ดูบรรยากาศในการติดแอร์นะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะช่างแอร์ในตำนาน บรรยากาศบ้านนะคะ ทุกคนค่ะร่มรื่นดีไหมแต่ว่าก็ต้องรอเมียนหมองหลายๆหมองนะตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยว รอให้บ้านน้องเอ็มเสร็จก่อนนะคะอยู่ดีมีแห้งแบบว่าเคยมาอย่างมือบอขี้ขานนะคะจังสีเมียนเฮือนแบบว่าแบบ แบบดีๆไปเลย ตอนนี้ก็คือปล่อยให้มันหกไปซะก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ช่างก็กำลังติดตั้งนะทุกคน อันนี้คือข้างๆห้องน้องเอ็มนะทุกคนได้ยินเสียงไหมน้ำกำลังติดตั้งนะคะทุกคนบอกกล้าเว้าแห้งอยากอายอยากอายผู้บ่าว <laughs> เดี๋ยวจะพาไปแบบ เดี๋ยวจะพาไปแอบเบิงสักข้าวนึงว่าเพิ่นติดตั้งจังไหนเนาะทุกคน วันนี้ช่างมาสองคนนะคะเมื่อกี้นะคะน้องเอ็มก็แอบไปซองเบิงเพิ่นติดแอร์เนาะทุกคนก็เลยแบบว่าแอบถ่ายไปนิดนึงเนาะทุกคนค่ะก็บ่กล้าถ่ายหลายเพราะว่าย้อนว่าเกรงใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานนะคะ ทุกคนเราก็ไม่กล้าที่จะไปถ่ายเยอะนะคะ ทุกคนค่ะเห็นบอกน้องเอ็มก็เอาน้ำไปให้เด้เป็นคนจิตใจดีเด้ทุกคน เป็นคนแบบว่าเออใจดีมีน้ำใจนะคะเพิ่นว่าเฮ็ดแอร์เฮาเฮากับแบบว่าเออตอบแทนเพิ่นโดยการเอาน้ำเอาหยังไปให้เพิ่นเมื่อที่หลักคุณแม่ คุณแม่จะเอาขนมหมก <laughs> จะเอาขนมไปฝากเพิ่นจะเอาขนมไปให้เพิ่นกินนะคะย่านเพิ่นเมื่อยเห็นบอกโอ้ยคุณแม่ก็ใจดีลูกสาวก็ใจดีบ่มีไผยังมาเป็นลูกเขยในบอกค่ะ <laughs> พี่น้องได้ยินเสียงฝ่าหอมบ่ค่ะตอนนี้คือน้องเอ็มนะกลับมาอยู่บ้านแล้วเด้อทุกคน ก็คือหลายคนก็ถามเขามาว่าน้องเอ็มจะทำอะไรต่ออยู่ที่บ้าน ก็คือทำคลิปทำอะไรนี่แหละค่ะทำคลิป แต่ว่าเรื่องคลิปกินนี่ก็ขอจะขอแบบขอเบรก stop ไว้ก่อน ก็คือบอบอเชิงว่าอ่าบอเชิงว่างดไปเลย แต่ว่าก็อาจจะมีคลิปกินบ้างก็คืออาจจะแบบว่าสองคลิปต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเอ็มจะไม่ค่อยแบบว่าเน้นไปทางคลิปกินแล้วแต่ก่อนก็คือเน้นแบบเป็นสายกินจุกินอะไรแบบโดยตรง แต่ว่าตอนนี้คือขอพักสักก่อนเพราะว่าน้ำหนักจากของคือหกสิบห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะคือไปไลฟ์สดกับพี่ผึ่งเมื่อกี้เห็นเจ้าของในไลฟ์สดอุ้ยตกใจมาก แบบอืมแฟนคลับเพิ่นยังชมเฮาอยู่น้องเอ็มเอออันน้องเอ็มหุ่นดีอย่างสิก็เลยว่าอุ้ยสูเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นคือเบิ่งว่าเฮาหุ่นดีเพิ่นคือหวยเฮาเนี่ย แล้วเพิ่นบอกกันประชดกับบ่จักนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เจ้าของนี่อ้วนแห้งแล้วก็เลยอยากลดน้ำหนักแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ ว่าสิแอบซื้อยาลดน้ำหนักคุณแม่บ่ให้ซื้อทุกคนโอ้ย งงมากนะคะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศอยู่บ้านก็คือฝนจะตกแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยน้องเอ็มก็สิพาทุกคนนะคะ ไปเฮ็ดคลิปแบบว่า ไปชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแล้วก็ไปยามปูยามปลาแล้วก็อ่าเอาปลามาเฮ็ดเมื่อได้ปลามาแล้วได้อีหยังมาแล้วสิเฮาก็สิมาเฮ็ดกินตามประสาชาวบ้าน แบบว่าทำให้เห็นถึงภูมิปัญญาว่าแต่ก่อนเราเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ทุกคนค่ะเนาะน้องเอ็มเกิดมาจากท้องไร่ท้องนากะสิได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ท้องไร่ท้องนาคือเก่าพี่น้องค่ะนะคะแล้วก็หลายคนถามว่าเออน้องเอ็ม ไปสมัครวงใดคือจังได้ยินข่าวว่าไปสมัครอยู่วงใหญ่นะคะน้องเอ็มก็อ่าส่งคลิปออดิชั่นไปสมัครทางวงระเบียบวาทศิลป์นะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่ากะเพิ่นกะรับเรียบร้อยแล้วล่ะรอรอแค่เพิ่นบอกว่า เข้าไปบ้านพักจังสินะรอเพิ่นเรียกตัวนะคะ แต่ว่า เรื่องสิไปร้อยเปอร์เซ็นต์บ่น้องเอ็มให้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คืออยากไปอยู่แต่ว่าก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ซะก่อนว่า ถ้าสมมติว่า อ่าประเทศเปิดหมอลำเล่นได้นะคะ บางที่น้องเอ็มก็อาจจะไปอยู่วงระเบียบวาทศิลป์เลย แต่ว่าบางที่น้องเอ็มก็อาจจะแบบว่า ฝึกเป็นนักร้องอิสระ แล้วก็อยู่กับวงพี่พึ่งเงี้ยคือมีใครจ้างก็ไปทั้งร้องทั้งเต้นอย่างสินะทุกคนค่ะก็สิเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็ต้องรอเบิงรอเบิงสถานการณ์ไปก่อนเพื่อแบบอหย่างมันก็บ่แน่นอนนะทุกคนตอนนี้คือโควิดก็ยังอยู่กับเฮานะคะ มันก็บ่ฮู้ว่าสิหายไปมื้อใดก็ต้องภาวนานะคะ ภาวนาแล้วก็ช่วยกันนะคะ ทุกคนค่ะช่วยกันเนาะตอนนี้ก็คือ ช่วยกันอีหยังว่าที่ช่วยกันป้องกันตัวเองนี่แหละค่ะบ่ต้องไปป้องกันคนอื่นเลย ป้องกันตัวเองดีที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ทางการแพทย์ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือผู้ป่วยในยโสธรและก็เริงนกทานี่ก็คือยอดก็คือลดลงแล้วมาก ๆเลยนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามที่น้องเอ็มไปอ่าอยู่ไปพักไปเซาตอนนั้นคือ ก็คือเด็กปิดโตลงเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเหลือแค่สถานพักคอยเนาะที่ยังแบบว่ายังเปิดอยู่ตอนนี้ เพราะว่าผู้ป่วยมันยอดลดลงแล้วเพิ่นกับแบบพยายามแบบว่าเกณฑ์ผู้ป่วยออกนะคะ ก็คือตอนนี้ผู้ใดเป็นก็คือไปรักษาอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าเตียงคือว่างแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าดีใจและก็น่าพอใจมากๆเลย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานการแพทย์ด้วยนะคะ ทีมงานแพทย์อ่า คณะแพทย์เนาะเออต้องเอ่ยว่าเป็นคณะแพทย์นะทุกคนค่ะที่เพิ่นซอยเหลือเกื้อกูลกันมากนะคะ ทุกคนค่ะกระบวนการแพทย์ก็คือบ่ได้บ่ได้เงินเพิ่มขึ้น แต่ว่าก็ทำงานหนักขึ้นก็ต้องขอให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่วยแพทย์ด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้รู้สึก ปวดแขนมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวน้องเอ็มก็จะให้ทุกคนดูตอนนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องงบประมาณการทำห้องนะคะ ว่าหมดไปกี่บาทแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> น้ำตาจะไหลอ่ะ <laughs> หมดเยอะมาก โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับห้องน้องเอ็มนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะก็ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเหลือแค่วอลเปเปอร์ตกแต่งและก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอ่ามีเงินก็หนังสือมาใส่พี่น้องค่ะเฮากับคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็สิมาบอกถึงเรื่องอ่ะค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายคร่าวๆหมดไปประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้กะสิบอกรายละเอียดซ้ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามชมนะคะว่าค่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยรวมค่าอะไรบ้างและก็มีค่าอะไรบ้างนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ